ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เข้าเต็มๆ เลขพ ศเกิด เลข พ ศเกิด แอนนา เสือ Miss Universe สองพันยี่สิบสอง เข้าเต็มๆ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับแอนนา เสืองามเอี่ยม หรือแอนนาเสือ เอ็ม ยู ที สิบเก้า ผู้คว้ามงกุฎ Miss Universe สองพันยี่สิบสอง เมื่อค่ำคืนวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองห้าหกห้า ซึ่งคนสวยมงลงทั้งปังทั้งเฮงแบบนี้ ก็ไม่พลาดที่จะเอาเลขรอบตัวของเธอ มาซื้อหวยงวด หนึ่ง สิงหาคม หกห้า แอนนาเกิดวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าสี่หนึ่ง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ส่วนรางวัลที่แอนนาได้รับหลังคว้ามงกุฎ Miss Universe สองพันยี่สิบสอง คือสายสะพายเกียรติยศ พร้อมมงกุฎ จากแบรนด์โมอวาด พร้อมรางวัลเงินสด หนึ่งล้านบาท รถยนต์ คอนโดมิเนียม จาก Asset White ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ Miss Universe Thailand ต่อเนื่อง มาเป็นปีที่สาม และได้มอบรางวัลกรรมสิทธิ์ห้องชุดโครงการ ไอวอรี่รัชดาลาดพร้าว มูลค่ารวมตกแต่งราว สี่ ล้านบาท และรางวัลอันทรงเกียรติอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งหลังคว้ามง แอนนาเสือได้ให้สัมภาษณ์ว่าช็อกมาก ทุกอย่างมันเร็วมาก ค่ำคืนนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตของแอนนาไปมากๆ แอนนาไม่รู้เลยว่าลืมตาขึ้นมา แอนนาต้องเจอกับอะไรบ้าง แต่มันก็เป็นสิ่งที่แอนนาพร้อมจะลืมตามาสู้ ตื้นตันมากเลยค่ะ มันเปลี่ยนชีวิตแอนนาไปจริงๆค่ะ ซึ่งเธอได้เล่าเรื่องราวชีวิตของเธอ มีต้นทุนชีวิตที่ไม่เหมือนคนอื่น เกิดมาจากครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะทางการเงินที่ร่ำรวย พ่อแม่ต้องทำงานหาเช้ากินค่ำ พ่อเป็นพนักงานเก็บขยะ คุณแม่เป็นพนักงานกวาดขยะ ต้องตื่นทำงานตั้งแต่เช้าถึงค่ำ พ่อแม่หย่าร้างกัน จากนั้นก็ไปอยู่กับคุณทวด ซึ่งเป็นแม่ชี หลังจากการประกาศผลรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกห้า ปรากฏว่าเลข พ ศเกิดของแอนนาเข้าเต็มๆ คือ หนึ่งสี่ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ